เอางี้ก่อนที่เราจะไป ล้างแค้นหรือจะให้มันไปย้ำแค้น ไอตัว ที่ เบลฮาร์ด ผมขอไป ไปเก็บ quest ไอ้นี่ให้ครบก่อนไอ พิธีกรรมพอลิป เดี๋ยวจะไปไล่ตามหาว่ามันมีตรงไหนบ้างที่ว่ายังไม่ได้สำรวจอีกสอง อีกสองผล แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ล้างแค้น หรือจะไปโดนมันย้ำแค้น Windows ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวตัดไปเจอตอนที่ เดี๋ยวจัดไปเจอทุยเดี๋ยวตัดไปเจอตอนที่เจอผลเลย โอเค ดอกแรกที่เจออยู่ที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปขอเคลียร์พวกนี้ก่อน ไอชิงที่แบบมันคืออะไรมันคือติดคีเหรอครับมีใครรู้ไหม ผมไม่มั่นใจเพราะแบบบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดแต่แรกๆไม่ติดเลยหลังๆเนี่ยติดบ่อย แบบถ้าเทียบแล้วคือค่อนข้างบ่อยบ่อยขึ้นเยอะ เนี่ยมันจะมีพวกกีบสีม่วงๆปลิวไปปลิวมาก็เลยรู้ว่าแบบตรงนี้มี ตอนแรกก็งงเอ๊ะมันอะไรเราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ย โอเค เพราะงั้นทั้งหมดก็จะเป็น ห้า ห้า Polyp Heart แล้วก็ เหลืออีก เหลืออีกหนึ่ง อันนั้นคือทางที่เราไปได้ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจออีกดอกหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัดไปเลย ตายจริง ตายจริงๆ คิดว่าจะไม่ตายแล้วนะ หืม ตรงนี้มาหรือยัง ใช่ไหม โอ้โห เจอแล้ว หกดอก โอ้ my gosh โอ้ แล้วใครมันจะไปรู้ว่ามันซ่อนอยู่ตรงนี้ โอ้โห ถ้าไม่เห็นแบบ ถ้าไม่หลงมานี่คือแบบ ไม่คิดจะเข้ามาที่นี่ด้วยซ้ำ <sighs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอเจ๊ เจ๊แกอยู่ตรงไหนนี่ อ๋อ โอเค โอเค เจอโดม เดี๋ยวตัดไปเจอเจอเจ๊เลยทีเดียวครับ มาแล้วเจ๊
Merato Tasso.
ก็ไอการตื่นเวลาแห่งการให้กำเนิด โอเค เอาไปเลยครับ หัวใจแห่งพอลิป รวบรวม รวบรวมทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ต้องการทั้งหมด ถูกมอบให้แล้ว ใช่ครับ เอาไปหมดแล้ว กว่าผมจะหาเจอนี่มันยากมากเลยนะเจรู้ไหม พิธีกรรมแรก พิธีกรรมของฟอริป เอ่อ ของพอลิป พิธีกรรมแรกได้ถือแบบ ได้ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
Go.
What? อย่าบอกนะเป็น quest ต่อเนื่องอ่ะ
Ooh.
อุ้ย ตกใจหมดเจ๊ ไปไหนมา
Merato Tasso.
แมลงที่ปกคลุมไปด้วยสีแดง เวลาแห่งการถือกำเนิดอะได้ใกล้เข้ามาแล้ว พิธีกรรมแรกได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการถือกำเนิดขึ้นมาใหม่
Pure pure.
รับไปรับไป น่าจะเป็นของตอบแทนที่พิธีกรรมแรกสำเร็จ Polyp Pulse
Merato Tasso.
เวลาได้ใกล้เข้ามาแล้ว เวลาแห่งการถือกำเนิด
Mera totaso.
เออ มันใช้ทำอะไรครับเจ๊ Fast Action Venom Draw เจอกันใหม่จ้าเจ๊ และทีนี้ เอ่อ ทีนี้เราควรกลับไปกระทืบ <chuckles> หรือจะให้มันย้ำแค้น ใช่ ๆ เราต้องกลับไปให้มันย้ำแค้น โอ้โฮ ยังอุตส่าห์ตามเนาะ ความพยายามช่างสูงส่ง อืม เดี๋ยวก่อนไปผมไปเจอทางที่น่าจะไปได้ คิดว่านะ อา ใช่ จริงด้วยว่ะ เห็นมันมีที่วิ่งแล้วแบบ โถ่เอ๊ย ของ อ้อ <laughs> แล้ว โอ้โฮ แล้วพี่ไป ทำไมเขาถึงไปนอนอยู่บนนั้นวะ โอเค ผมยอมรับว่าผมลืมไปแล้วอะว่ามันไปยังไงอะ อ๋อ โอเค เดี๋ยว ๆ ๆ ขอตัดไปก่อน คือเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โฮ เออ ใช่ จริง ๆ ต้องไปทางนี้ ใช่ไหม มันน่าจะใกล้กว่า ลงไปนี่คือไปเบลฮาร์ด อา อันนี้จำไม่ได้ ขอโทษ อ๋อ ฉันต้องลงว่ะ โอ๊ย อา ใช่ ๆ ผมพลาดตายไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะงั้นที่นี่จะไม่มีใยไหม รังไหมแล้ว มี สอง เฟส เฟสแรกให้ตีอย่างงี้ โอ้ โอ้โฮ My gosh โอ้โฮ กำลังจะออกปากชมเลย โอ้โฮ โคตรเก่ง โคตรเทพ <sighs> เอาคำชมคืนมา <laughs> โอ๊ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย โดนบอสตบเป็นขนม โอเค ลงล่าง แล้วก็ขวา ไปให้เขาตบใหม่ วิดีโอ อืม โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว เออ เอาอย่างงี้ดิวะ โอ๊ย นึกว่าไม่ทัน โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเลย ใจเย็นๆเลย โอ้โฮ โอ้โฮ จังหวะดีจัดๆเลยเจ๊ อืม ไม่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  โอเค ไม่ไม่ โอเค โดนไปหนึ่ง โอ้ย จังหวะดีจัดจัด timing โคตรดี โอเค โอ้โห กลัวไอ้นี่สุดแล้วมั้งจริงๆ โอ้โห ไม่มีจุดให้หลบเลยเจ๊ อุ๊ย ลืม ไม่ไม่ไม่ อันนี้แค่เฟสเดียว เรามีประสบการณ์ไปแล้ว น่าจะเหมือนเดิมนะ เฮ้ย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  หาตัวไม่เจอด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหน อย่างน้อยก็ถือว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้น มาเจ๊มาต่อกันรอบที่สอง เอ้ย ไม่ใช่รอบที่สอง รอบที่สามละ โอเค โอเคเลย โอเคเลย ไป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  อย่าโลภเยอะ โลภโลภแล้วไม่ค่อยมีอะไรได้ดี โอ้โห ยืนตัวแข็งเลยอะ โอเค โอ้ ใจเย็น โอ้โห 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 อ้าย โอ้โหแล้วดูดิแล้วไปไม่ได้อ่ะ โอ้โหแล้วไปตีไม่ได้ โอเค โอเค โอ้ย อื้อฮือไม่เต็มด้วย ไม่เต็มอ่ะ อยากได้ โอเค เติมเลือด โอ้โห ไม่ได้เติมเลือด โอ้โห โอ้โห รู้งี้ตอนเด็ก ตอนที่เรียนอยู่น่าจะตั้งใจเรียนว่ามันแบบผลตกกระทบมันจะไปตรงไหน มองไม่ทัน เอาจริงๆข้างบนไอ้ตรงระฆังนั่นก็ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ ยังยังไม่ได้แบบ สำรวจครบ โอ้ย คือจะตีให้ได้ให้ได้ว่างั้น ฮะ ไม่ได้ตีไม่มีความสุข โอ้ยทำไมรอบนี้รู้สึกว่าแบบ ยากกว่าปกติ ไม่ใช่ยากดิ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองประมาทเกินไป เฉียงเฉียงนี่ไม่ควรเสี่ยงเลยใช่ไหม ถ้าไม่ได้แม่นเรื่อง เรื่องที่มันตกกระทบอะ โอเค ไม่เอาเฉียงเฉียงได้ไหมอ่ะ ไม่ชอบเฉียงเฉียงอ่ะ โห ก็ยังจะอุตส่าห์โผล่มาอีกเนาะ โอ้โห คิดว่าทันแล้วนะ โอ้ไม่ คิดว่าทันแล้วนะ หลบแบบพ้นแล้วแต่ดันไม่พ้น โอ้ อืม ดี อย่างน้อยก็จบไปแล้วรอบนึง โอ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็นตัวแล้วแบบเสียวแวบเลย โอเค โอเค สองรอบแล้ว สองรอบแล้ว โอเค ว้า โอเค จบไปแล้วหนึ่ง อืม ไม่ทัน จะซัดหอกเข้าให้ โอ้ ก็คือจะ จะเอาให้ได้ โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อืม โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเลย มันโดนแค่หนึ่ง ระฆังโดนแค่หนึ่ง ถ้าไม่โดนมันตีก็โอเคทั้งนั้นน่ะ เพราะระฆังโดนแค่หนึ่ง โอเค วู้ แล้วทำไมเราไปจิ้มมันอย่างนั้นน่ะ ทำไมฮอร์เน็ตไปจิ้มมันอย่างนั้นล่ะลูก โอเค โอเค <laughs> พลังใหม่เหรอ นินโดลิน คือทำอะไรได้ เป็นเครื่องดนตรีเหมือนไวโอลินอย่างนี้เหรอ หืม ไม่ได้กลับมาที่นี่นานมากเลยนะ รังแมงมุมใช่ไหม เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เครื่องดนตรีมันมีอะไร เอา อ๋อ โอเค โอ้โห โอ้ ซื่อบื้อเอง ซื่อบื้อเอง โทษใครไม่ได้ ใช่ไหม มันคือรังแมงมุมใช่ไหม หมาม้า อย่างนี้เหรอ โอ้โห ว้า เอาไว้เปิดประตูอย่างนี้เหรอ โอ้ แล้วมันมีที่ไหนมั่งอ่ะ โห มันยุบยับเยอะแยะไปหมดเลย แค่โดดสองชั้นยังต้องไปหาที่ไอ้นี่แล้วเลย และไอ้ อื้อหือ ประตูอย่างนี้มีที่ไหนมั่งเนี่ย นี่คือการฝึกซ้อมก่อนแบบ บอสสุดท้ายปะเนี่ย <laughs> แบบชินๆไว้ซะ อ๋อ <laughs> สู้กับบอสตอนแรกว่า โอเค โอเค แบบเหมือนไป challenge บอส ทางไป challenge บอส แสดงว่าลานกว้างมากขึ้นกว่าตอนแรกที่เราเจอมากเลยนะเนี่ย ได้อะไรเพิ่มขึ้น พลัง ใช่ไหม ที่กด อาร์ หนึ่ง อ่ะ อาร์ บี อาร์ บี เพื่อแสงสว่างของนาง ชั่วนิรันดร์ บทเพลงของเรายังคงอยู่ โอเค ทีนี้ก็น่าจะ ไอ้นั่นก็น่าจะหมดแล้วเนาะ คำสาปของเบลฮาร์ด อือหือ ดูดิ มีซากแบบ พิลกิมนอนเกลื่อนเลยอะ อ๋อใช่ ไอ้ที่ช่วยเบลฮาร์ดหายไปแล้ว อ๋อ นี่คือพลังแบบ passive skill ใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปิด part ไว้ตรงนี้เลย หัวร้อนกับบอสแล้วยังต้องไปนั่งแก้ puzzle ที่แบบ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ